ครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้ มาอัปเดตพ่อนกกับแม่นกนะครับ ว่าจะไม่เพาะแล้วครับพี่ ที่รู้จักกันนะครับ แบ่งตัวเมียมาให้นะก็ต้องเพาะครับ <laughs> ตัวเมีย2กุกคูอ่าง 3-4 คำนะครับคารมตัวผู้ก็คูอ่าง 3-4 คำเหมือนกันนะครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ เลยเอาเข้าคู่ครับ ผมเทียบไว้คืนเดียวนะครับ จับใส่เลยครับ ปล่อยเข้ากรงพ่อครับเพิ่งเรียกกันเลยครับ ตัวเมียเรียกตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็เข้าไปอยู่ในรังกับตัวเมียแล้ว ตัวเมียนะครับที่นอนอยู่นะเดินขึ้นมานะครับ อยู่ซ้ายมือตัวเมียนะครับ ขวามือตัวผู้ตัวใหญ่เท่ากันเลยนะครับ ตัวเมียนี่เป็นนกต่อมาก่อนนะครับ แล้วมาไข่ลมตอนอายุ3 ปีหรือไงนี่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ให้ลูกไว้ว่าเล่นเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> ไข่เหมือนไก่ไข่ครับ ลูกไม่ทันโตก็ไข่แล้ว สำหรับ FC ท่านไหนที่ สนใจลูกนกเดี๋ยวถ้ามันออกแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอีกนะครับ นี่ครับ ตัวเมียครับ คารมครับ ลูกมันผมก็ได้มาครับ รุ่นโตคู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมลูกมันนะครับ เดี๋ยวดูแม่ไปก่อน เดี๋ยวก็ไข่แล้วครับ เรียกกันเข้ารังอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงลูกดีครับ นกแม่นี้ นี่ลงมาแล้ว เชื่องนะครับ ตัวผู้ก็เชื่องตัวใหญ่ นู่นครับ นี่ตัวเมียนะครับ2กุกเต็มคู่อ่าง 3-4 คำนะครับ นั้น1กุกคู่อ่าง 3-4 คำเหมือนกันนะครับ คารมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับตัวนั้น แต่อาศัยตัวนี้ครับ มีคารม <laughs> ตัวเมียครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกเขาชุดล่าสุดกันเลยนะครับ นี่ครับ เอาขี้ยาขึ้นไปทำรังแล้วครับ ไม่เกินอาทิตย์ผมว่าน่าจะไข่นะครับ เพราะมันเรียกกันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกของอีตัวนี้กันครับ นี่นะครับ เป็นลูกของตัวเมียตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตัวเมียครับ นกคู่กันนะครับ ผมถอนหางออกให้มันสวยครับ <laughs> มีปลอกขานะครับ เจ้าของเดิมเขาใส่ปลอกขาไว้ เป็นพ่อป่าแม่ป่าทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ลูกผสมนะครับ เป็นพ่อคารม แม่กับคารมนะครับ แต่ต้องดูลูกครับ อันนี้ขันแล้วนะครับ เป็นกุกเดียวครับ เสียงกลางๆยังไม่เต็มเลยครับ กลางไปใหญ่นะครับ ถ้ามันเต็มเสียงแล้ว ครับ ตัวใหญ่ครับ ไม่ค่อย ดิ้นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ตัวใหญ่กว่าเขานะครับ ขันดี ตัวนี้ตัวเล็ก น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับ เพราะจับตะเกียบมันดูแล้วมันชิดทั้งคู่นะครับ นกมันดูยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ สอตาก็ลงใต้ตาทั้งคู่ครับ <laughs> คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ อัปเดตให้ชมกันครับ เดี๋ยวถ้าตัวเมียออกลูกสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมอีกนะครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ